สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎ ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายนปี หกสี่ นี้ ถือเป็นช่วงวัดใจของคนลัคนาราศีกรกฎเลยก็ว่าได้ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริจรเข้าภพมรณะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามามากบ้าง น้อยบ้าง ก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคน คนที่พื้นดวงดีหรือมีดาวตั้งรับที่ดี มีปัญหาอะไรเข้ามา คุณก็สามารถแก้ไขได้ เปลี่ยนจากปัญหาใหญ่ให้เป็นปัญหาเล็ก จากปัญหาเล็กให้เป็นไม่มีปัญหา ส่วนคนที่พื้นดวงอ่อน คุณต้องตั้งสติให้ดี รอบคอบให้มาก มองปัญหาให้ลึกให้ละเอียดรอบด้าน ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง แต่ก็อย่าเพิ่งหนักใจจนเกินไป ในช่วงเวลาอย่างนี้คุณควรที่จะประคองการงานและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไว้ให้ดี ทั้งเพื่อนร่วมงาน หุ้นส่วน คู่ค้า ตลอดจนคนที่บ้าน ช่วงจังหวะเวลาอย่างนี้ อะไรที่ไม่มั่นใจก็อย่าฝืน อย่าลงทุนเยอะ เพราะยิ่งคุณฝืน คุณอาจจะได้ไม่คุ้มเสีย หรือได้ผลลัพธ์ที่ไม่ชอบใจแทน ถ้าอึดอัดขัดใจมากนะ ก็ออกไปท่องเที่ยวบ้าง พักผ่อนหย่อนใจ หาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง หาไอเดียใหม่ๆ เติมพลัง แล้วก็กลับมาสู้ใหม่ หรือถ้าคุณปลีกตัวไปไหนไม่ได้จริงๆ ก็เดินเข้าห้องพระ ไปสวดมนต์สักพัก สักชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง ให้ใจสงบลงก็ได้เหมือนกัน พอใจเย็นมีสติดีแล้ว ปัญญาก็ตามมาเองค่ะ ปีหนึ่งๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ผ่านไปเร็วมาก หกเดือนเนี่ยแป๊บเดียวเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอสำหรับคลิปดูดวงในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ